สวีดัสสวัสดีพี่น้องฝั่งไทยและก็พี่น้องฝั่งลาว ผม NiKyTV และก็เพจนิกี้กินไปทั่ว มื้อนี้ผมสิพาพี่น้องมากิน ก้อยข้าวปุ้นครับนี่เห็นบ่พี่น้องเห็นบ่ <laughs> ครับนี่สำคัญเลยกิมจีครับมักแห้งซื้อมาอีกละนี่พี่น้องเห็นบ่ เห็นบ่ ก้อยข้าวปุ้นครับบ่ได้เฮ็ดสู่เบิ่งนะคลิปนี้อีกละ เดี๋ยวผู้ใดอยากเฮ็ดอยากให้ อยากรู้ว่าเฮ็ดตั้งไหนก็คอมเมนต์ถามเขามาเด้อ อ่ะ มาคลิป อยู่หลังบ้านครับ กับ <laughs> กับ <laughs> กับลูกสาวครับลูกสาวมาให้กำลังใจกินกับพ่อไหม
ไม่หนูชอบดูพ่อเฉย
อ่ะ เออเดี๋ยว เดี๋ยวพ่อจัดรายการละถ้าไม่กินด้วย <laughs> เดี๋ยวพ่อเดี๋ยวพ่อจะกินแล้วนะเอามาเป็น มาเป็นวันล่อสะ เอามาลุยกันเลยครับนี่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 ขาดอะไรเลย นี่นิวนี่นิวอย่ากวนพ่อค่ะ นี่ใน ในผักกระถินครับ โอ้ยใช่เลย ผมซื้อมายี่สิบบาท อ่ะ รับกินปากอย่างดีเลยครับ <laughs> เพราะมีจะกินกระถินนะ <laughs> นี่ครับตะปี้ผม แล้วสิกินเหมือนบะบูครับ <laughs> ดังว่า โลหนึ่ง มาเลยพี่น้องก้อยข้าวปุ้นครับ ผักคนคนใส่จากสวนหนึ่งเนี่ย เรื่องผักบุ้งผักเกษตร ผักซี่เล่าว ถั่วงอก หมักแตงซ่อนซอยใส่ กี่เขียวแท้ครับ หน้าผมใส่สามหน่วยผมหน้า มาแก้มือมือว่านครับ พากินเขาแรงกับแรงครับแรงแน่นากับบ่เห็น มือตื้อๆแล้ว กระปุกหน่อยก็ยี่สิบบาทพุ่นจิบจิบเบิ่ง <laughs> เฮ็ดขายบ่วะพี่น้อง สมพักเกาหลี อืม อืม มามา เอ้ยข้างบ้านครับ เอฟ ซี คือกัน อือ โอ้ยนั่งข้างๆกันก็ได้ เอาซ้อนมาซ้อนมา เออแต่ยินแต่เสียงก็พอแหละบ่ต้องเห็นอะไรพี่น้องนะ เอาซ้อนมาเอาซ้อนมา
อันนี้คืออะไร
ก้อยก้อยข้าวปุ้น เอาซ้อนมาไปเอาซ้อนมา โอ้ยเอ้ย เอ้ยมันจวดน้ำครับ <laughs> ฟังเสียงพี่น้องฟังเสียง <laughs> ไม่ไม่ออกซื้อนะครับเดี๋ยวเกิดดราม่าครับเดี๋ยวช่องผมสิบิน อือหือ อือหือ เดี๋ยวผมอยากเทน้ำทิมกัน <laughs> กินน้ำลำไยผีแล้วเนาะนี่มันแซ่บไหม อืม เจ๊ใจดีแท้ อ่า สดชื่นสดชื่นพี่น้องสดชื่น อ่า สุดยอด ขออนุญาตเปิดก้อนเลยเด้อผม <laughs> กินแบบลูกทุ่งก็ยังนี่เจ้านั่งไหนนั่งนี่บ่
นั่งนี้ก็ได้
เอาเอาปูเลยเจ้า อ่า
เดี๋ยวมันไปทาง
เอาบ่เอาอันนี้เด้อ มากระจัดเลยเด้อ ซื้อมายี่สิบบาท
เมาที่ยาวต่อได้หมดแรง
มีหยังหัวแรงมีหยัง
คุณเด้
โอ้ยข้ามคุณบ่
เออ
ผมเลยว่าท็อปมอซ้อมาบ่แม่นตัวนี้
ขับมาซ่อมมันที่ไหนบุ
ยี่สิบห้า
มีโปรแกรมอยู่
อันนี้พากันไปเค็งมาจะใส่นี่
เอากับพี่น้องมาเลยเนี่ยบ่ไม่บ่ไม่เป๊ะเหรอ
ฮะ
พี่น้องเข้ามาเดี๋ยว
มาใส่
เอาก็มาเดี๋ยวไปแค่นี้เกียงอะเดี๋ยว
เอาบ่ผมคือบ่รู้เรื่องวะ
เมืองในไล่กลุ่มอ่ะ
<laughs>
เออเฟซกลุ่มอ่ะ
โอ้ย เอายินเดี๋ยวเราเด้อ
มีดโอ้ยดินเมียกับ
<laughs> มาน้ำเก๊กฮวยเลยพี่น้องเด้อ
บ่ขอน้ำดอก
น้ำเก๊กฮวย บ่เป็นหยัง นั่งจวดน้ำกันฮะ เดี๋ยวเอาตาสิงเก็บก่อน <laughs> พักยังคนใส่คนใส่เลยเลย
รวมมิตรบ่ก้อยเหรอ
ก้อยก้อย ปลาแดกสามสามทับพี่ พริกหมักนาวสามหน่วย กินมัดจะขวดเลยคือส่งตาหยืดแท้
สิบสอง หกสามรอบ
<laughs> ผู้ใดมาเนี่ยก็
มาหมดนะ
ไม่ เบิ่งมาเยี่ยมยายบ่หรือว่ามาเยี่ยมผู้ใดผู้ใดไปยังบ่
มาเยี่ยมยายเถาไม่เคยเป็นหยังดอก
อืม
แต่ว่ามือนะเขาบอกป้าผมจะมือใดทันนี้
นัดผมอยู่นับ
หลังหลังแข้งเรือ
มันธรรมดาไหมไปมือธรรมดาไหมก็ไปเหตุการณ์สนุก
ไปกลับตอนข้าวนั่นก็ยายหลักยังว่าตัวเราอยู่ มันสุดบ่มีรถไปเนาะ
เอาโซนครับพี่น้องโซน <laughs> กับแก้มนี้แหละกับแก้มนี้แล้ว ไปยังกี่แดนเจ้า
เดี๋ยวปิ้งไก่น้ำยายเจี๊ยบมา
มันไปเป็นในบ้านมาบ่
อืมมีคนแล้ว สิเอาไปโน่นสูงน้ำไม่สิไปแล้วมีนัดอยู่เนาะ
<laughs> หมูแรงหมอลำเนาะ
อืม บอกให้ไปหาก็ว่านั่นพี่น้องเข้ามาหมดเลยพี่น้องเข้า
เดี๋ยว ไม่ได้เปิดเบิ้ง
หมดแกง
วันเมื่อก่อนเขาก็ตั้งกันอยู่ บ้านแม่น้องหมดแล้ว
ก็นี่เด้
อืม
นั่นอยู่ สิเอาไปนั่งสิไปลองต่ออยู่หั่นพ่อใหญ่นั่นล่ะ
อืม อ่ะจวดน้ำกันนะพี่น้องนะ
ผมบ่ได้กินของข้าวเที่ยงเฮ็ดเวียกอยู่เขาเจ้าก็มานำเอา
ไปไหนอันผ่านปะ
ก็โออยู่นะ
<laughs> โอ้อยู่เอ้ยผมว่าโอ้อยู่
เมนูแปลกใหม่
<laughs> มาลุง
อืมใส่แมสว่ะ
นี่คือคืนครับบ่ได้กินผู้เดียวครับไม่โมกินครับ <laughs> บ่ได้นั่งบอกผู้เดียวคือพี่บ้าแล้วปะเนี่ย
เขาเจ้าบ่เห็นหน้าเราบ่เบิ่งแต่มือเอาค่ะ
เห็ดมุมแคบนะบ่ได้เห็ดมุมกว้างโอ้ยแซ่บแซ่บแซ่บน้ำลำไยนี่แม่คือมาแซ่บแต่ว่า
ต้องต้องลองทำดูนะคะว่าเมนูนี่แปลกใหม่
<laughs>
เพื่อเบื่อรสชาติเก่าๆ
แม่นบ่ได้เฮ็ดให้พี่น้องเบิ่งนะมาฮอดก็กินสู้เบิ่งเลยมันนัดผมธรรมดาผมว่ามันนั่นทักเฟซมาโอ้ยธรรมดากูไปนำบ่ได้แล้ว
อืม
โอ้ยอยากให้มันไปมันบ่ได้พ่อพี่พ่อน้องเขาเฮาหรอก
เออก็
ผมมันรู้จักมาแล้ว
พามัน ไปไปเฮ็ดตากับบุญล่ะบ่ไปหายายนงบ่
อืม
หายายนงจำไว้เอาไปเฮ็ดใหญ่พุ่นล่ะเนาะมัน
ก็ไปฮิ อืมไปม้วนม้วนแหละหมองได้ม้วน
อืม ยายนงก็สิเซาตากซื่อๆนะไปพ่อ
มืดเขามืดเขาเมื่อวานผมอัดรายการ เดี๋ยวหอดก็ไม่เห็นหน้าอ่ะโอ้
บ่เฮ็ดหยังมา
น้องนี่ว่าจะไปกินน้ำไทยพี่น้องเขาบอก
บ่มันบ่ไป เจ้เอิ้นมันมันมันเปิดเพลงเสียงดังมันเปิดไฟอยู่มันบ่ขานแหม
อืมพอไป
แต่มื้อไปเพิ่นสิได้เอิ้นไปนำอยู่
ไปหลายๆคนเจมวน
อืม
ปากมันลงแข็งเรือมันบ่
แม่นต้องเป็นพุ่นล่ะยี่สิบหกยี่สิบเจ็ดพู้นล่ะจั่งไป
มันลงต้นไปหยิบเก่าเลย
หือ
มันว่ามันลงต้นไปหยิบเก่า
นั่นล่ะก็ยี่สิบเจ็ดยี่ยี่สิบหกยี่สิบหกยี่สิบเจ็ดน่ะสองมื้ออะซั้นน่ะมาได้บ่ซาลาบ่ได้บ่เราไปจักมื้อไปกลับ
โอ้โห
ไปกลับบ่ล่ะเรา
ไปพอพี่พ่อน้องตรงไหนล่ะไปรู้
เออมันทันได้ไปนำหมู่คือว่าล่ะหลายรอบแล้ว
แม่น ไปผมว่าสิบ่ไปเฮ็ดงานเก่าติ
อืม
อืม มอดเด็กน้อยมันน้องเด็กน้อยมันเขาก็ไปเรียน ไปพ่อพ่อแตะผู้เฒ่าคือเก่าตัว
มันได้อยากกระจมตั้งเลยไป
อืม
อีเอ็มขึ้นรถเนาะ
ก็รถเอียง
ตอนมันก็มีรถมันเอารถเก๋งมาหั่น
อืม
อืมแล้วขึ้นไปหรอ ดีเจแอลกอฮอล์ ดีเจแอลกอฮอล์
ผมเข้าไปแล้วผมสิวินวะ
เป็นจีเจเลยนะ
<laughs> โอ้ยงามกีกหลายเลยเลยมาบุลุง
อ่ะ
อืมต่อข้างนี้แหละ อืมนางออกมา มึงสวยปะ
อะไรอ่ะตำส้ม
อืมเอายิ้มบ้วง มันต้องส้มกล้วย อ่ะเขากล้องมาเอามา <laughs> กินน้ำลำไย มาพ่อกินน้ำลำไยน้ำกัน
น้ำลำไย
อืม อืม
น้ำน้ำย่อย
อืม
เป็นไง
น้ำลำไย
เอารถมาน้ำไหล
ลำไย
ลำไยลำไยเนาะพี่น้องเนาะลำไยเนาะ โอ้ที่น้องหลายครับ กินน้ำลำไยน้ำกันเด้อครับเด้อ <laughs> อันพ่ออัน อัน อันน้ำเต้าหู้กับสลิงเอาไปน้ำเลยเด้อ เอาไปหายาผมเอาไว้อยู่พุ่นน่ะถามแม่เบิ้ง ผมเริ่มจะแน่นแน่นแน่นน้ำลำไยแล้วครับพี่น้องเอ้ย ต้านขนาดกินน้ำเย็นก็ต้องว่ากินน้ำเย็นแน่ <laughs> บิดหน้าบิดตาเลยกินน้ำเย็นกันได้ จากโลนึงเนี่ย <laughs> กินไปกินมาจนสิหมดแล้วเนี่ย กับแก้มอย่างนี้เลยพี่น้องไง
เมนูกังเนาะ น้ำจิ้มแซ่บป่ะ
กั้งให้เผ็ดเนี่ย หาพี่น้องเพจกรมว่าปีอยากให้รีวิวสินค้ายังกับติดต่อเข้ามาเลยนะครับเด้อรีวิวฟรี <laughs> แต่งค่าของนี่คนเครื่องนะครับเด้อ
อืม
หืม
บักหุ่ง
<laughs> มาหุ้งบ่ไม่ได้ไปต่ำพอดีนะ
หน่วยใหญ่ หน่วยใหญ่หน่อยเออ
มันกรอบปะ
อันนี้ให้มันสุกไอ้กรอบเนี่ยตอนนั้นกรอบนี่นะ
ตัวไหน
เนี่ยตอนนั้น
ตรงกลางหรือเปล่า
อืม
อืม
อันนี้บักหุ่งสายนี่เป็นหน่วยนี่ของมัน
อืม
เป็นยาเลยบักหุ่งสาย
เดี๋ยวแอดรายการให้พี่น้องเบิ้ง
อืม
ต้มหุ่งเนี่ย
อืม
บริซื้อครับหุ่งหุ่งปลูกเอง
บักนาวนะเต็มต้น ใส่ไปครับผม
โอ้ยยากกุกยากเต้า แต่ขนาด <laughs> ยากกับติดเมียงเจ้าไหม ลูกให้ยากเลย
กินน้ำจิ้มฮ้อนก็ซาวะ
อ้ายแสบแสบน้ำเก๊กฮวยนี่แสบแสบ อืม มาเด้อพี่น้องเด้อกินไปกินมาไก่เมื่อไหร่เห็นมาโลนึงเนี่ย <laughs> มีคนมากินซอย ยุ่งกับหลายหลาย คนนี่นั่งกินข้าวปุ้นยุ่งนี่นั่งกินเลือดผมเลย สงสัยมันอันอัน บ่ยานถูบแล้วยุ่งเนี่ย โอ้มืดแล้วบ่เห็นหน้าแล้ว เดี๋ยวขอลาพี่น้องอันเพียงเท่านี้นะครับเด้อ เดี๋ยวมาเจอกันใหม่ อี พี หน้า